Oh thank you oh. เพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยิ้มและอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตในคลิปต่อๆไปของยิ้มนะคะบ๊ายบาย